กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชมเรื่องราวที่ว่าเมื่อโลกถูกแช่แข็งจนกลายเป็นลูกบอลหิมะนานหลายสิบล้านปี ลูกบอลปั้นจากหิมะสีขาวล้วนที่ผู้คนในซีกโลกเหนือใช้ปาเล่นใส่กันในช่วงฤดูหนาว อาจแลดูขาวโพลนและเย็นยะเยือกจับใจจนเราไม่อาจจินตนาการได้ว่าเมื่อหลายร้อยล้านปีก่อนโลกของเราทั้งใบเคยถูกแช่แข็งจนมีสภาพเหมือนลูกบอลหิมะมาแล้วถึงสองครั้ง แต่การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกดึกดำบรรพ์จากที่เคยอบอุ่นไปจนถึงร้อนมาเป็นหนาวเย็นสุดขั้วเช่นนี้ เกิดขึ้นจากอะไรกันแน่ และสิ่งมีชีวิตในยุคแรกเริ่มสามารถอยู่รอดจนผ่านพ้นการถูกแช่แข็งตายมาได้อย่างไร นักวิทยาศาสตร์ประมาณการจากหลักฐานใหม่ล่าสุด เหตุการณ์ที่โลกทั้งใบกลายเป็นน้ำแข็งเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อราว เจ็ดร้อยสิบหก ล้านปีก่อน และเกิดขึ้นซ้ำสองเมื่อราว หกร้อยสามสิบห้า ล้านปีที่แล้ว โดยแต่ละครั้งอุณหภูมิบริเวณขั้วโลกลดต่ำลงถึงลบหนึ่งร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส ส่วนในแถบเส้นศูนย์สูตรที่จัดว่าอบอุ่นอุณหภูมิก็ยังลดต่ำกว่าจุดเยือกแข็งได้บ่อยครั้ง เหตุการณ์ที่โลกกลายเป็นลูกบอลหิมะอยู่ในช่วงยุคน้ำแข็งที่เรียกว่าไครโอจีเนียนโดยนักธรณีวิทยาค้นพบหลักฐานเป็นก้อนกรวดที่เรียกว่าหินนิรสถาน ซึ่งเป็นหินตะกอนที่เกิดจากการพัดพาของธารน้ำแข็ง กระจัดกระจายอยู่ในชั้นหินของมหาสมุทรทั่วโลก แสดงถึงเหตุการณ์ในอดีตที่มีการแผ่ขยายตัวของธารน้ำแข็งครั้งใหญ่ จากบริเวณขั้วโลกจนครอบคลุมมาถึงแถบเส้นศูนย์สูตร นอกจากนี้นักธรณีวิทยายังพบหลักฐานในชั้นหินของยุคไครโอจีเนียนซึ่งปรากฏว่าไม่มีหินคาร์บอเนตปะปนอยู่เลย แสดงว่าโลกในยุคนั้นไม่มีฝนและแม้ลำธารคอยชะล้างพัดพาตะกอนจากผืนทวีปลงสู่มหาสมุทร อันเป็นสาเหตุที่ทำให้หินคาร์บอเนตอย่างเช่นหินปูนก่อตัวขึ้นในช่วงเวลาปกติ สำหรับคำถามที่ว่าเหตุการณ์โลกกลายเป็นลูกบอลหิมะเกิดขึ้นได้อย่างไรนั้นหลักฐานทางธรณีวิทยาที่พบชี้ว่าการปะทุของภูเขาไฟครั้งใหญ่ที่กินเวลายาวนานนับล้านปีทำให้ระบบควบคุมอุณหภูมิของโลกพังพินาศ เนื่องจากมีการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ปริมาณมหาศาลสู่ชั้นบรรยากาศ ซึ่งแม้ในช่วงแรกจะทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกและภาวะโลกร้อน แต่ในไม่ช้ากระบวนการดูดซับคาร์บอนกลับสู่พื้นโลกที่ทรงพลังเหนือระดับปกติธรรมดากลับทำให้โลกทั้งใบเย็นตัวลงอย่างรวดเร็ว ในยุคนั้นแผ่นดินโลกมีลักษณะเชื่อมติดกันเป็นมหาทวีปชื่อโรดิเนีย แต่ในยุคน้ำแข็งไครโอจีเนียน ผืนดินของมหาทวีปแห่งนี้กำลังแยกตัวออกจากกันเป็นเสี่ยงๆ และปลดปล่อยหินภูเขาไฟบางชนิดที่ดูดซับคาร์บอนได้ดีอย่างหินบะซอนออกมาในปริมาณมหาศาลเหตุภูเขาไฟระเบิดในแถบอาร์กติกของประเทศแคนาดาที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นยังปลดปล่อยก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่เร่งให้โลกเย็นตัวลงออกมาอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นดวงอาทิตย์ในยุคโบราณยังส่องสว่างร้อนแรงน้อยกว่าปัจจุบันถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยทำให้เมื่อคาร์บอนปริมาณมากในบรรยากาศถูกดูดซับกลับสู่พื้นโลก โลกจึงหนาวเย็นลงอย่างรวดเร็วและยิ่งผืนน้ำแข็งสีขาวโพลนแผ่ขยายกว้างขึ้นเท่าไรแสงอาทิตย์ก็ยิ่งถูกสะท้อนกลับสู่ห้วงอวกาศมากขึ้นและโลกก็หนาวเหน็บยิ่งขึ้นเท่านั้น กระบวนการเย็นตัวที่วนเวียนไปมาเป็นวงจรไม่รู้จบเช่นนี้เรียกว่าปรากฏการณ์บ้านน้ำแข็งที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ นักวิทยาศาสตร์ประมาณการว่าสภาพภูมิอากาศโลกแบบลูกบอลหิมะในแต่ละครั้งกินเวลายาวนานราว สามสิบถึงหกสิบ ล้านปีแต่สิ่งมีชีวิตยุคแรกเริ่มที่มีอยู่บนโลกมาก่อนหน้านั้นอย่างเช่นสาหร่ายเซลล์เดียว ไซยาโนแบคทีเรีย และฟองน้ำในมหาสมุทรกลับสามารถอยู่รอดในสภาพอากาศหฤโหดที่ทั้งมืดมิดและหนาวเหน็บอย่างยาวนานมาได้ น่าจะเป็นเพราะโลกไม่ได้เย็นเยือกเป็นก้อนน้ำแข็งไปเสียทั้งหมด แนวคิดทฤษฎีใหม่ๆมองว่าโลกยุคนั้นอาจถูกปกคลุมด้วยหิมะเปียกทำให้ใต้ท้องทะเลแถบเส้นศูนย์สูตรไม่สู้จะมืดมิดหรือหนาวเย็นมากนัก นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มสันนิษฐานว่าแผ่นน้ำแข็งที่ปกคลุมมหาสมุทรอาจบางใสจนแสงสว่างส่องลงไปถึงส่วนลึกได้ สาหร่ายเซลล์เดียวยังคงสามารถได้รับอาหารและพลังงานผ่านกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ส่วนแบคทีเรียบางชนิดถึงกับเติบโตอย่างหนาแน่นบนผืนน้ำแข็งบางๆที่ว่านี้กันเลยทีเดียวความสามารถในการเอาชีวิตรอดนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่การเจริญงอกงามครั้งใหญ่ของสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลในยุคอีดีแอคารันในอีกราวร้อยล้านปีต่อมา ล่าสุดผลการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์จีนที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nature Communication ฉบับเดือนมีนาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ชี้ว่าท้องทะเลบริเวณแถบละติจูดกลาง ซึ่งใกล้กับเส้นศูนย์สูตรในโลกยุคลูกบอลหิมะอาจมีอุณหภูมิอบอุ่นจนไม่มีแผ่นน้ำแข็งปกคลุมเป็นบางส่วน ทำให้พบซากของสิ่งมีชีวิตจำพวกสาหร่ายเซลล์เดียวจากยุคนั้นเป็นจำนวนมาก ในชั้นหินดินดานหนานตัว ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของจีน จากการตรวจสอบองค์ประกอบของธาตุเหล็กและไอโซโทปของไนโตรเจนที่ปะปนกันหลายชนิดในซากของสาหร่ายดังกล่าว ทีมผู้วิจัยพบว่ามีร่องรอยของการใช้ออกซิเจนบริเวณผิวน้ำเพื่อหายใจและผลิตพลังงาน ซึ่งแสดงว่าไม่มีแผ่นน้ำแข็งปกคลุมเหนือพื้นน้ำอันเป็นเสมือนโอเอซิสแสนอบอุ่นที่ช่วยหล่อเลี้ยงสิ่งมีชีวิตขนาดจิ๋วในยุคนั้น อย่างไรก็ตามภาวะวิกฤตใดๆย่อมมีวันสิ้นสุด โลกที่มีสภาพเป็นลูกบอลหิมะทั้งใบได้เริ่มละลายเมื่อแผ่นน้ำแข็งขยายตัวปกคลุมพื้นดินเป็นบริเวณกว้างมากเกินไป จนคาร์บอนไดออกไซด์ที่ภูเขาไฟยังคงปลดปล่อยออกมาไม่อาจถูกดูดซับกลับคืนสู่ลงชั้นหินได้มากเท่าเดิม แต่เหลือตกค้างสะสมในชั้นบรรยากาศนานหลายสิบล้านปี จนมากพอจะจุดชนวนให้ปรากฏการณ์เรือนกระจกอันอบอุ่นเกิดขึ้นอีกครั้งนอกจากนี้หลักฐานจากหลุมอุกกาบาตยาราบับบ้าที่ประเทศออสเตรเลีย ซึ่งมีอายุเก่าแก่ที่สุดในโลกยังชี้ว่าการพุ่งชนที่ทรงพลังมหาศาลอาจทำให้อากาศอุ่นชื้นและเป็นปัจจัยกระตุ้นให้น้ำแข็งที่ปกคลุมโลกทั้งใบในยุคลูกบอลหิมะครั้งแรกละลายตัวในที่สุด นักวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าหลุมอุกกาบาตยาราบับบ้าที่ออสเตรเลียซึ่งมีอายุถึง สองจุดสอง พันล้านปีนั้นเป็นหลุมอุกกาบาตที่เก่าแก่ที่สุดในโลกและอาจจะเป็นร่องรอยการชนที่ทรงพลังมหาศาลจนทำให้อากาศอุ่นชื้นและน้ำแข็งที่ปกคลุมโลกทั้งใบในยุคลูกบอลหิมะละลายตัวลง ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเคอร์ทินของออสเตรเลียตีพิมพ์ผลการศึกษาข้างต้นลงในวารสาร Nature Communication ฉบับล่าสุดโดยระบุว่าหลุมอุกกาบาตยาราบับบ้าที่มีการค้นพบเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ในพื้นที่แห้งแล้งทุรกันดารของรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียมีความเก่าแก่คิดเป็นถึงครึ่งหนึ่งของอายุโลก แม้ในปัจจุบันความเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาจะทำให้ไม่สามารถมองเห็นหลุมอุกกาบาตโบราณได้ด้วยตาเปล่าแต่นักวิทยาศาสตร์ตรวจวัดร่องรอยความเปลี่ยนแปลงในสนามแม่เหล็กของบริเวณนั้นแล้วพบว่าหลุมอุกกาบาตดังกล่าวมีขนาดมโหฬารโดยมีเส้นผ่านศูนย์กลางราว เจ็ดสิบ กิโลเมตร นอกจากนี้ยังพบชั้นหินที่มีลักษณะพิเศษในบริเวณหลุมอุกกาบาตอีกด้วยโดยผลการวิเคราะห์ปริมาณยูเรเนียมในผลึกของเพทายและแร่โมนาไซต์ชิ้นเล็กๆที่พบในชั้นหินดังกล่าวยืนยันว่าหลุมอุกกาบาตนี้มีอายุเก่าแก่ที่สุดในโลกจริงโดยเก่ากว่าหลุมอุกกาบาตวาเรเดฟอร์สโดมในแอฟริกาใต้ถึง สองร้อย ล้านปี ศาสตราจารย์คริสเคิร์กแลนด์ผู้นำทีมวิจัยของมหาวิทยาลัยเคอร์ทินยังชี้ว่าการชนของอุกกาบาตที่ทำให้เกิดแอ่งหลุมขนาดยักษ์นี้อาจเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ยุคน้ำแข็งครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งของโลกสิ้นสุดลง โดยช่วงเวลาที่เกิดการชนประจวบเหมาะกับตอนที่น้ำแข็งซึ่งปกคลุมโลกทั้งใบในยุคลูกบอลหิมะเริ่มละลายตัวและโลกมีสภาพอากาศอบอุ่นชื้นอย่างรวดเร็ว ผลการคำนวณด้วยแบบจำลองคอมพิวเตอร์พบว่าอุกกาบาตได้ชนทะลุแผ่นน้ำแข็งที่จับตัวหนาบนพื้นผิวโลกถึง หนึ่ง กิโลเมตร ทำให้มีการปลดปล่อยไอน้ำและก๊าซเรือนกระจกปริมาณมหาศาลขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ซึ่งส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศทั่วโลกอย่างฉับพลัน เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้โลกในช่วงบรมยุคโปรเทโรโซอิกเมื่อ สองพันห้าร้อย ล้านถึง ห้าร้อยสี่สิบสอง ล้านปีก่อน มีอากาศร้อนขึ้นและเริ่มมีออกซิเจนปรากฏในชั้นบรรยากาศ แต่ยังไม่มีวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตแบบซับซ้อนเกิดขึ้น มีความเป็นไปได้เช่นกันว่าโลกถึงคราวสิ้นสุดยุคลูกบอลหิมะเมื่อราว สองพัน ล้านปีก่อน เพราะเกิดเหตุภูเขาไฟระเบิดครั้งใหญ่ ซึ่งทำให้มีคาร์บอนไดออกไซด์สะสมในชั้นบรรยากาศมากขึ้น แต่การค้นพบของเรามีความลงตัวในเรื่องเส้นเวลาทางประวัติศาสตร์อย่างชัดเจน ทำให้น่าสนใจอย่างยิ่ง ศาสตราจารย์เคิร์กแลนด์กล่าว นี่คือเรื่องราวของโลกที่ถูกแช่แข็งจนกลายเป็นลูกบอลหิมะนานหลายสิบล้านปี ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บี บี ซี ดอท คอม ครับ